ในวันที่แห้งแล้ง ในวันที่ฝนไม่ตกตายหมดนะคะแม่ ตัดแล้วไม่เกิด นี่แต่อย่างนี้แหละค่ะ ตายที่มืดแห้งแล้งเกินไป จากนั้นก็ตายเป็นหย่อมเป็นหย่อม ต้องหา พันธุ์หญ้ามาปลูก หมดลายอยู่ ต้องใช้คะแนนเยอะนะคะแม่ เรื่องพันธุ์หญ้า ปีนี้สิตันเท่าไหร่ ปีที่แล้วสองพัน ตึงห้อยงัวหรอกค่ะมากินนี่ แต่ว่างัวผู้ใดค่ะแม่ กินปลาย โอ้ยเมื่อใดคนละพอละ เหียนดูแต่ฟ้าแต่ว่าไม่ตกนะคะ เขาตกไปหมดแล้ว เหลือโซนนี้ไม่ตก นี่ต้นตะหยาละค่ะ ตาย ตายเป็นหย่อมเป็นหย่อม ตายหมดแล้วบ่นว่าตายก็บ่ตาย เหี่ยวแห้ง เข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์แวะเมตตาผลไม้พี่เพชรสมทบทุนค่าอาหารให้น้องด้วยนะคะ หญ้าพี่เพชรมีแบบนี้แหละ ว่าเราไม่ได้ตัดนะ ไม่มีหญ้าตัดก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ตาย เพราะเราตัดนานแล้วนี่ตอนแรกนี่ แต่ว่าบ่เกิดค่ะแม่ ค่ะ สวัสดีจ้า